สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับจานร้อยพี่น้องครับอยู่บ้านแพงครับพี่น้องมาหอดบ้านแพงแล้วนะครับ มาจอดบ้าน บ้านหลวงพี่อำนาจครับลักกิโลใหญ่นี่ <laughs> นะครับเอ้าเดี๋ยวเขาไปหาหลวงพี่อำนาจก่อนเพิ่นอยู่บ่บุนะครับเอาบักแง้วมาต้อน มางวดก่อนเพนว่ามันเบิดก่อนเพิ่นบ่ได้ชิมบักแง้วว่าซั่นมื้อนี้จานร้อยก็เลย เขามาหาเพิ่นก่อนใส่ละนอคนนอฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
พี่นางสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกพี่ไปไหน สวัสดีคนสวย
อยู่บ้านใหญ่ครับ ขอบคุณนะครับ
บักแงวบักแงว
หนูที่หนูชอบเนี่ยไอ้ลูกเล็กๆกันนะเนี่ยเนี่ยขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บักแงวนี่ลูกแงวหวานนะ ขอบคุณค่ะนักเรียนโอ้ยน่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ
ไอ้อีโจไปใส่เขาไปปุ่นก็บ่เห็น
บ่แม่นเข้าไปนี่กันบ่
ไปใส่
น้ำพวกพญาลี่หยังพญาแหลมหยัง
โอ้บังไฟ
แมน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 
โอ้สิแม่นไปบังไฟครับพี่น้องครับเพราะว่าเขาไปสำนักงานแล้วบางหัน
ฟังไฟ บ่มีคนอยู่
โอ้ยคน <laughs> ปิดไปคือคืออยู่
ต้องเข้าไปพุ่น
ก็เลยนะ ลูกพี่เขาไปพี่บ่
ต้องเข้าไปแมนค่ะแมน
ถ้าสั่นเดี๋ยวผมไปให้ไปยายภาพนำ
อ่ะ
มีบักเงี้ยว
มีอยืนบ่
มีมีมีหลายหลาย
โอเคขอบคุณหลายๆ
ครับครับอ้าวโอเคครับปลาร้าเสียบปากแดงโอ้ยโหดดีนี่นะครับเป็นโกดังเลยตัวอยู่นี่
ขอบคุณมากครับ ครับผม
<laughs> ไปไปนั่งนะขอไปหาลูกพี่อำนาจก่อน
โอเคครับ
ครับผมบ๊ายบายตัวเล็ก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องครับมาหอดเงื่อนอีเมอีเมปีพ่อตวงแล้วครับ ได้บักเงี้ยวกับปลาแหงกับเขียดแหงมาต้อนเพิ่นนะครับ ผมนะอยู่เงื่อนบ่เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> แม่เอ้ยพ่อเอ้ยสวัสดีครับ
ครับเออสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอยู่ทั้งสองเถ่าพี่น้องอยู่ทั้งสองเถ่า
สวัสดีครับอยู่อยู่
อ้าว
ดี
อยู่อยู่
ไปจังไหนจังมาคำมามืดเลยนี
สบายดี มาเละเลยละแวะมา
่
บาดของฝากของจอดลูก
แวะเอารถมาเขา
โอ้
เต่าไหม
ขอบคุณขอบคุณ
แวะเอารถมาเขาศูนย์
ครับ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 
จ้ะ
นะครับ ได้เขียด
ปาด
กับปลาแหงปลาย้อนปลาย้อนล่องซิมึงรู้มันสิคือปลาน้ำอันนี้เฮาบ่
โอ้ คือปลาน้ำจืด
ปลาน้ำโขงปลาน้ำโขง
ปลาน้ำโขงนี่
ปลาน้ำโขง
ปลาย้อนกับเขียดแหง
ปาดมากกับมา
กับบักแง้ว
โอ้
หอดคำบัดนี้
ครับ ออกมาไปแวะสมเด็จ ลูกไปแวะสมเด็จก็เลยไปแวะผุนซะก่อน
ไปหาลูกกี่
เออ
ไปอันเอาของ
ไปเมียดิ
ไปเอาของมา
อ๋อ
ครับไปเอาเสื้อผ้านะครับบัดขากลับก็จังสิไปแวะหาอึ่งปออีก
ขาย
แต่ว่าสิอยู่สองอาทิตย์พุ่นละเอารถมาเอารถมาจอดอันเอาอันเปลี่ยนกระจก
เตี้ย เตี้ย
โอ้
เปลี่ยนไฟท้ายเปลี่ยนหมองอันหมองที่มันแตกนั่น
โอ้ อ
เพราะว่าปืระกันมันสิเบิดก็เลยเอามาเฮ็ดซะก่อน
ม เออแมนแมน
ครับ ก็เลยแวะมาหาสนิทเฮ็ดหยังอยู่กันสองเท่านั่นก็เลย
โอ้ย
โอ้ยว่าสิลองลงสีไหมปรับปรุงไหม
ล่องลงสี
ลงสีไหม
เว้ย
ว้ายคือโก้แท้
อันที่ล่องแบบว่าว่าบ่เฮ็ดให้มันแข็งนะ
ครับ
เมื่อมันเชียนไหม
อืมลงสีใหม่มันเถอะ
โอ้ยคิดฮอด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 
คิดว่าละจังมามาหา
คิดฮอดคือเก่าลูกเอ้ย
เอาแนวมาต้อนน้ำ มาแก้ว
ครับอยู่ดีมีแห้ง
ให้อยู่ดี
มาแก้วหวานกว่าเก่าอยู่ได้ซิมบังบัง
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อลำ
ไอ้พอซิมมึงนี่
เจริญเจริญ
ลำเรื่อยเรื่อยๆ
ครับ
ลำลำรวย
ให้เจริญเจริญ
ครับผมนี่พ่อนี่
ๆนี่จักมือละใบสองใบเนี่ย
อืม
มาแก้วนี่งามงามๆเลยนี่
ลอตเตอรี่
มันแง่ว
เอามาตอนนี่เมีย
คนดีก็ต้องเป็น
มันแง่วเป็น
แต่ว่ามันเป็น
คนดี
ตาแสบ
ลามาแก้วตัวนี้เป็น้ลา
โอ
เตี้ย
มันก็เลยยังยั่งอยู่
มันแง่วหว น
ครับบางแง่หวานบางแง่หวานอีกเป็นละ
เนี่ยหวานพี่น้อง
ครับ
โอ้ยมายามใดก็มีแนวมาฝากแม่ตลอดเนาะ
เขียดแหงเอามาถอดเบิ่ง คิดฮอดคิดถึงก็เลยแวะมาเล่นน้ำซะดิ
จ้า เอ้ย
อ่ามาไปเล่นน้ำพี่อำนาจไปเอาอันพี่นางลำพันธ์
อ่า
อืม
เอาบักเงี้ยวไปตอนเพิ่นเพนว่ามา
เออ
มารอบก่อนมันเบิดก่อนก็เลยมารอบนี้ซะแม่เพิ่นอีก
อ่า โอ้โห
ซั่นเด้
บ่กินข้าวแรงน้ำแม่
โอ้ยผมสิเขาเอาปลาปลาอันปลาสดเขาสั่งอยู่บนต้นย่านมันเน่า
โอ
อย่ามันเอา
ครับก็เลยสิเอาปลานี่ละปลาย้อนนี่ละแต่มันเป็นตัวสด
้ อ่า โอ
โอ้โห
้
ครับซื้ออยู่ตลาดท่าโขง
โลเท่าใดล่ะ
โอ้สองร้อยกว่าแล้ว
ห่วยบ่แมันสองร้อยกว่าพุ่นติโลนึง
สองร้อยกว่า
อืม
ครับ
มันปลาย่อนนี่เนาะ
ปลาย้อนปลาย้อนคือปลานางคือปลาในเฮานี่นะพ่อ
แม่นปลาย่อนปลานั่งสุดยอด
เห็น
โอ
ว่าอั่น้ เห็นในตลาดเห็ด โอ้ยอยากกินหนึ่งเห็ดเด้โทษกันนะบ่
ครับ นั่นล่ะพอได้กินได้อยากย้อนเท่านั้นล่ะเอาไปซื้อเฮ็ดมาแต่ละสามสิบสี่สิบโลแล้วก็มาล้าง
ยังเลย เนาะ โอ้
เจ้
ยแม่เพิง
มาล้างแล้วก็มานึ่ง
กูยังมีเฮ็ดไว้
นึ่ง
อยากกิน
พร้อมเนาะ
ครับ
หนึ่งมันน่ะล่ะ
นึ่งแล้วก็ส่งให้พี่น้องทางไกล
เออ
เพิ่นสั่งมาจานร้อยเอานั่นสองโลสามโลอย่างเฮ็ดปวกเฮ็ดเพาะเฮ็ดละโงกเพิ่นสั่งมานะแม่แม่
เออ นั่นล่ะ แม่ว่า
แต่เฮ็ดไข่นั่นส่งยากยากเฮ็ดไข่ครับ แต่ว่าก็หัวแต่มีนี่ลูกลูกมามื้อนี้แต่ว่าเฮ็ดไข่เต็มตลาดเลยมื้อนี้
โอ้ยขันหัวจักว่าสิมามื้อนี้นี่สิโทรบอกให้เอามาหาอยู่
ถ้าเป็นลูกบ่ได้มาบ่ โอ้ ย คันคันลูกว่าบ่ได้มาบ่ลูกสิอันเอาเฮ็ดไข่ส่งให้พี่น้องโอ้ยหลายแฮงอีหลีแต่ว่าจะแพงเฮ็ดไข่โลละ 4-500
อืม บ่อยาก อยากกินเห็ดธรรมชาติ
โอ้
ครับ
นี่แม่นอยากกินเห็ด
เฮ็ดเฮ็ดนาแลนาดำ
แม่น
อืม
อยากกินหนึ่งคันมาวันนี้คันมาวันนี้เอามา
ครับ
ให้จักเท่าใดก็เอามา
คันได้มาอีกรอบหน้าแต่ว่ามันสิมีบ่ละเฮ็ดเบิดยามแล้วว่าจัก
จ้า บ่อยมีแต่มันสิเกิดไปเรื่อยๆล่ะ
ยามน่ะสิ ยามน่ะสิเป็นยามขี้ปม
อืม
ยามต่อไปสิเป็นยามขี้ปมแต่ว่าเบิ่งรอบนี้ก่อนนี่ซ่อมรถแล้วอีกจักมื้อบ่นี่เฮ็ดรถแล้วนี่เปลี่ยนไฟท้ายเปลี่ยนกระจกนี่ประมาณสองอาทิตย์นั่นล่ะจังสิได้โง่เมื่อว่าสิมาเล่นนำทีมงานเพิ่นนำทีมงานในสาวน้อย
แม่น จ้า จ้า อ่า โอ
นะครับทีม้งานบอสโจทีมงานอิหยังคือว่าวันเกิดเมื่อใดบุวันที่เท่าใดบุบ่ทันได้โทรหากันอยู่
เอา วันที่แปดนี่บ่
เด้ว่าสิเข้าไปหาเพิ่นซั่นเด้อเด้อน่ะ
แม่น
28เนาะวันเกิดเพิ่นทุกปีน่ะ
เออ
หาหาหมองลุงกางเกงนี่เด้อ
กางเกง
ผู้มาของโรงงานเลย
โอ้กางเกงอีพ่ออั่นรับมาต่างหากบ่พอหรือจังได
บ่ได้รับของหลานของ
ของน้องสาว
โอ้เพิ่นสิจะขาย
น้องสาว
เพิ่นนั่นขายเพิ่นเป็น
ของโรงงาน ขอให้
โอ้เนื้อผ่าโรงงาน
โรงงาน แม่น
แม่น
แต่ว่าเป็นผ่าใหม่
แม่น
ไหมหมดแล้วตัด
โอ้
ตัด
เต้ครับครับพ่อ
ลูกน้องจักเป็นสองล้านร้อยตัวเนาะ
ครับพ่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวจังเดี๋ยวจังถามกันเฮา
เสียกีฬาสุดกีฬาส่ง
บ่ยากบ่ยาก สูตรกีฬามันบ่
คือกีฬามัน
จากหันหมด
โอ้
บอกออกจากหันหมด
ครับ
ออก
ได้หมด
ครับครับ
ทั่วทั่วทั่วไทยเลย
โอ้งามอยู่ตัวนี้
มันหนาดี
พอดี พอดีได้ใส่เฮ็ดยืด
มันหนาดี
เอาจังว่ากันเดี๋ยวจังคุยกันนอกรอบ
จ้ะ อ่า
เอามาได้จะเดินทางไปต่อ
จ้า
เนาะ
ครับครับครับ
ขันบ่กินเขาวน้ำแม่บ่ผักน้ำแม่จ้า
เอา บ่สิไปหาแม่สุภาพเอาบางแง่ไปแม่สุภาพก่อน
จ้าโอ้
ครับครับครับ
ว่าไปหาปานนาดครับครับ
ขอบคุณหลาย ๆเด้ อลูกเอ้ยหาเจริญเจริญเด้อกินฮอดคือ
ครับโอ้เจริญเจริญ
ไปแล้วจัง
เก่า
หอดอยู่
แวะมาเล่นน้ำมาอยู่หลายมืออยู่
จ้าจ้า
ครับครับครับ
ครับแม่ครับ
จ้าดีจ้า
ไปพ่อเด้อเอาสอบลงสีต่อ
ครับครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับพ่อไปพี่น้องครับบัดนี้ไปหาแม่สุภาพก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องบ๊ายบาย
แม่สุภาพสิอยู่บ่เนาะจำอีแม่ปีได้บ่เนาะอีพ่อโต้งนำนะครับผมเนาะ
จ้า จ้า
ไปหาอีแม่สุภาพก่อนบัดนี้
จ้าจ้าลูกไปเดินทางปลอดภัย
ครับครับมันสิเด้อครับแม่ครับ ครับ ผมเดี๋ยวมาเล่นน้ำใหม่มื้อหน้า
เจริญเจริญเด้ ลูกเด้อ
ครับแม่น้องครับมาหอดแล้วนะครับหอดบ้านอีแม่สุภาพนะครับมีมีกำลังไล่สดอยู่ครับคุณแม่กำลังไล่สดอยู่เพิ่นนั่งเล่นอยู่ริมริมบึงนะครับ มีป้าหน่อยแล้วก็ลุงตู้ว่างั้นลุงตู้ไปใส่แล้วเนาะลุงข่อย
ว่าแล้ว
นะครับ
บ่ได้
หัวล้านส้นกัน
นอนหลับทับผิดความดันกับหยัง
อีแม่กำลังไล่สดอยู่ครับพี่น้องครับลูกพี่
ครับ
บักแง้วให้พี่นางอะไรมั้ง
พี่
บักแง้ว
โอ้ขอบ
เห็นจมเห็นจมว่าบักแง้วอันเฮ็ดจังไดมางวดว่าหั่นบักแง้วคือบ่ทันหมู่เนาะเพิ่นว่า
พี่ขอบขอบคุณลูกหลาน
ก็เลยไปครับ
หลายบ่ล่ะ
อะโลนึง
โอ้ย
กินกินบ่เบิดดอกเดี๋ยวลงไปนี่อีกเด้อเนี่ยเดี๋ยวลงไปนี่อีกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงไหนก่อน
แล้วมันหลายจะหาโลที่ไปขายอะไรไหม
โอ้โหจะไปขาย
เออ
เอาเอาของต้อนนี่ไปขายโอ้จะเลื่อนนะลูกพี่ก่อยนะครับขายน้ำปลาแดกกับพ่อแล้ว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาได้อยู่ได้กินอยู่ตัว
เอ่อ ได้อยู่ครับ ผมกับพ่อได้น้ำเห็ดน้ำหอนน้ำของน้ำโขงเฮานี่แหละมามามาผู้ไล่สดมาเบิ่งน้ำกัน นี่โอ้ยกล้องข่อยก็มืดมืดอ้าวลูกพี่เอา
แม่นบ่ อ๋อโต โอ้นี่อันนี้
แงวแงว
ครับ เด็กจีอีสาน
อันนี้ฝากคนท้องนะนี่บักข้อบักข้อ
ไม่ไม่
บักข้อสองถุงให้อีแม่น้ำ
พ่อ
บักข้อบักข้อ
บ่พ่อแม่น้ำโขง
ข้อแม่น้ำโขง
เกิดจาก
บักแง้วน้ำโขงบักแง้วน้ำโขง
มันลอยมาน้ำน้ำ
โอ้คือมืดเลยเนาะกล้องข่อยมืดมืด
มันลอยมาน้ำน้ำบ่
เนี่ยเฮ็ดเป็นถุงละโลถุงละโลนี่
เอามาฝากไว้ด้วยมานี่
ฝากเบิดฝากเบิด
ไม่ได้ขายตัว
บ่บ่ครับเศร้าขายแล้วมื้อนี้นี่เอาลงรถบ่ได้จังไดเอาเลย
ขายบอกไม่มาฝาก
วายหัวแต่มาฮอดมันไม่แต่ช่างแต่เนาะลูกพี่คนนี้เนาะขายบ่ออกเดี๋ยวมาแจกพะนาเอ้ยพะนาพะนาเออ <laughs> จังไหนจังว่าจังสันใส่ละเอาป่าอีแม่ซิมก่อนป่าย้อนน้ำโขงแม่แม่เอาเขียดบ่แม่เขียดเขียดแห้งได้ลูกพี่
บรูต้า
แม่นไปตอนนี้เมียก่อน
โอ้ปลาเสี่ยมน้อยปลาย้อนปลาเสี่ยม
ป่าเสียมจะไหนป่าย้อน
ปลาเสี่ยมมันอย่างงี้ก็นี่เนาะ
แม่นปลาบ่ปลาเสียมมันสิเป็นแบบคือจังปลากระแยง
ตัวนี้เห็นบ่
ครับ
มันก็คือกันนี่ว่ามันติ
มอไซค์เข้าไปเด็
อันนี้
นี่
ปลาอันนี้ปลา
ครับลูกพี่
เสี่ยมปลาย้อน
ปลาปลาย้อนครับ
มันตัวน้อยปลานางกันเนาะอันเดียวกันบ่
ครับปลานางปลาเนียน
นี่บ้านกับไปทะลุ
เอาอีแม่หวัดดีครับ แม่หวัดดีครับสบายดีอีแม่เอ๋ยเอาของตอน
อ่าเขาเอิ้นว่าหยังนี่
เขียดแหงกับปลาน้ำโขง
อันนี้ปลาน้ำโขง
ครับปลาย้อนปลาย้อน
อันนี้เขียด
เขียดแหงเขียดอีโม
อ้าเขาเจ้าคือเห็ดคักเห็ดแม่แท้
งามเนาะ
อืม
นี่เรานี่เราพี่
เขาเจ้าเรียก อ่า ภาษาหยังเขาเจ้าเรียกดิ่งพระสุธา
เด็กมา <laughs> ในละลูกก็อยู่ได้ย้อนนั่นนี่ละพี่น้องก็สร้างมา
โอ้แซ่บเป็นปะ
ครับเสียบครับแม่ทอดกรอบๆแม่นครับทอดกรอบๆก็ตำหมกทั่วแม่เอ๋ยเนี่ยมันเข้ากัน
โอ้สิทอดล่องมึงกันนะ เอาไปทอดไปทอดกับตำบักทั่วจากอัน
จะไปทอด
เอา
ดู
ลองเบิ่ง
แม่เอาแม่จัดไปพูดให้พุ่น
ไปทอดกับตำบักทั่ว
ผมสิทอดนี่แม่
เออเอาเอานั่น
ดิ่งพระสุธาจักไม่ดูนี่
ทอด ครับ
อันนี้ยังละไม่เนาะเอาลุงไปทอดเนาะ
ครับ เอาลองเบิ่งแม่ลองเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าเจ้าเรียกดิ่งพระสุธาเอาขอบคุณลูกลอยเด้อ
เรียกดิ่งมาเลย ครับผมครับแม่บักแง้ว
ที่ว่าหาแนวตอนแนวฝาก ให้คุณแม่นี่
ครับ
ก็เจ้าคือเฮ็ดได้แค่ดีแต่ว่า
จักว่าเขาเจ้าคือมันแต่ผมมันยังงงอยู่เลยนี่แพ็คละร้อยขายพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งหยังก็ดีเพิ่นเพิ่นสั่งมาน่ะนะช่วงช่วงลูกว่างๆลูกเฮ็ด
นี่ เอาไป เอาไปทอดลองมาจักแพ็กดูว่ามันสิทอดแซ่บบ่
จ้าจ้าเอาเลยแม่เอาเลย อันนี้เอามาตอนเด้อบ่ได้คิดเงินคิดคำเด้นี่เอามายังคือหลายอันในบัดนี้ปาดโธ่ช่องหยัง
บ่แม่นดอกบ่พี่น้องพี่น้องบ่แม่นดอก สังเกตได้พี่น้องเด้อ
อันนี้อันนี้มาแง้วกัน
เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงนี่
เออ
สงสัยสิไปขายว่ะ
กิน
เอาก็เอาไปขายนั่นล่ะ
ขายแล้วขายบ่เบิดเลยมันทำทางมาฝากว่า
เบาคือเนาะเบาคือเนาะปาอำนาจเอาไปขายขายบ่เบิดเรามาแจกเพิ่นว่าแม่ปาอำนาจไหมแม่ไหม
เออทำทางมาแจกนี่ด้วยครับเนี่ยโอ้
ปาดผมดิ่งมาจากอุบลแล้วก็เอามาให้ได้นะเนี่ย
ก็ดีแล้วล่ะแม่นขายบ่ขายเบิดบ่เบิดกะว่าแต่เอามาแจกก็ดีแล้วล่ะขอบคุณลูกเต้า
เออ จะแม่นเบาคือได้ปาอำนาจก็ดี
ว่ามันเสียดคือเขาว่ามันเสียดเสียดได้
ให้อยู่ดีแม่ง
ครับ
ขายบ่เบิด
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตัว
จ้าแม่ครับครับครับเอา
ให้กินบ่บกจกบ่เบิดตัวอันใดก็ได้ได้มากก็มากินน้ำกันที่เรานี่ล่ะ
สาธุ
เออ
ฝากให้คนท้องคนใส่น้ำในเด้อล่ะฝากให้ผู้
อันนี้ก็ฝากให้คนทองก็สิไปแบ่งเขานั่นล่ะนี่
พี่ครับทั้งพี่
หุ่นทั้งหุ่น
ยังอยู่พี่เอเลี่ยอยู่พี่
ข้อแม่น้ำโขง
ลุงตู่ป้าหน่อยมาซิมเด้อครับเด้อ
แซ่บอยู่ครับ
มาซิมในเด้อ
ของแง้วกับลูกน้อย
มักแง้ว
ว่ามาแก้ว
ๆบ่ค่อยเปรี้ยวมาได้แซ่บอยู่ครับขอบคุณเด้อ
เอามักแง้วหวานได้อลูกพี่
ขอบคุณลูกหลาน
ครับ <laughs> ขอบคุณเราอย่างเนาะขอบคุณลูกหลาน
ก็บ่ค่อยกินดอกเพราะว่าข่อยอื่นในมันบ่ได้
เอาแม่น
เลือดเลยแม่
เอามาฝากจังซี่ก็มาดูๆเด้อ
มันผสมนะ <laughs> บอกกระเทือนกระเทือนเนี่ยมาแล้วมาฝากเลยอะไรเนี่ยกระวางสันสาลูกพี่
โอ้มันอื่นในคือบักข้อนี่
แม่นแม่แม่นนี่บอกว่า
มันสิขี่ได้บ่นี่
ได้บ่เป็นหยังบอกว่ากันเอามาฝากคนท้อง มาฝากอนุนุช
กับพ่อแม่น้ำโขงแรงบ่ทั้งนั้น
ซ่อนนุชเพิ่น บอกว่าแม่น้ำโขง
ข้อโตม
ไม่น้อยๆดีน้อย
ท่านเหมือนทำนี้ได้บ่
โอ้ยเนาะ
ผมว่า
มีแต่แนวถ่วงเนาะ
ผมว่าบักละ
ใส่ละบักเสียวสหายไปใส่ละแม่บักสหายผม
สายเสี่ยวเจ้าอยู่ไส
บักแขกหลอดไปใส่
มันก็ไปอยู่อ่า
เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อบ้านยามไหนก็ดี
ของมันนั่นล่ะไปอยู่ที่ของมันนั่นล่ะ
โอ้ยเนาะบ่คิดฮอดคิดถึงกันบ่สนอกมายามใดบ่เห็นจักเทื่อลุงตู่
ครับผม
มักแงวมาต้อนเด้อนี่เด้อสบายดีอยู่ดีมีแห้งคือเก่าลุงตู่ผมนะครับ
ไอ้ร้อยว่าแม่นโทรกินข้าวนะบ่ครับนี่
ผมบ่ได้โอ้ขอขออภัยหลายๆครับลูกพี่ ผมสิเอาป่าไปให้เขาอยู่บนต้นย่านป่ามันเน่า
มันต้นอยู่
บนต้นนี่ไหมพระยืนนี่ไหม
โอ้พะเยื่นเนี่ย
ครับ เขาร้องบัวดีมีนี่ไหม
อ๋อ ครับครับครับสามสิบโล
เมื่อหนาจังสิออกมาแม่เมื่อนี้หัวแต่มาหอด
แกงปลาแล้วแล้ว
ครับเมื่อนี้หัวแต่มาหอดเดี๋ยวเมื่อหนาลูกมากินน้ำบ่ยากบ่ยากอันนี้เอาของ
ที่ตำรวจติมันสายบันเทิง
ใส่บันเทิงอันวงเก่าวงเก่าวงคอคนตะวัน
คนเที่ยงไปหาตลอด เอาเอาเอา
แต่ว่าเขาเปิดเต็นท์รถอยู่หันเขาขายรถมือสองอยู่หัน
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
ถ้าพุ่นมันจังอันเขาสั่งมาก็เลยจังสิเอาไปเขาซะก่อนมือหนาจังสิออกมาพอจะเอารถจอดวันสองอาทิตย์พุ่นได้ลูกพี่นี่
ไปลูกไปอยู่
ประกันเขาอ่ะนี่
เจ็ด
ประกันเขาเขาเข้มนี่สองอาทิตย์ ประกันมันสิขาดก็เลยอัน ก็เลยมาอันมาเฮ็ดซะก่อนให้มันแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าประกันสิเบิด
เอาเอา
เดือนเดือนหน้า
ทำมาค้าขายกับว่าได้อยึดตัว
จ้าพอได้อยู่ครับผม
อ๋อมันมันมันขอบคุณเด้อ
สาธุ
ผมยังฝากดอกคำบอกที่
อีแม่
ไปเดินไปเดินมาค่อยไปค่อยมาอยู่รอดปลอดภัย
ครับแม่ สาธุเดี๋ยวมาเรียนน้ำคือเก่าเอ่อ
ครับกมาคือเก่าล่ะเฮียนพ่อเฮียนแม่ก็อยู่นี่สิไปไส
ครับ ครับครับ ครับผม
เออ
เอาเดี๋ยวเอาไปเขาก่อนมันสีเนา
ครับผม
สิก็ไปทางบันตูนก่อนครับจังไดกับฝาก
ครับ
ไอ้อันหมู่นั้นน้ำเนี่ยทีมงานเฮาสุขูสุคน
เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อลูกเด้อค่อยไปค่อยมา
ครับแม่ครับเอา ครับแม่สวัสดีครับ ไปแล้วครับลุงตู่ไปแล้วป้าน้อยไปแล้วครับสวัสดีครับลูกพี่ไปแล้วครับ
ปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มาเด้อขับมาฝากดูดูเด้อ แต่ละคอมเมนต์ของแต่ละคอมเมนต์นะครับบ่มีผงดู
ของต้อนของต้อน